เจ้าหนูมอต้นผู้สร้างประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอีธาน เอ็นวาเนรีสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Big Six พรีเมียร์ลีก
เว็บเดียวที่เรามั่นใจตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็นถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของพักเบรกทีมชาติครับก็เป็นฟีฟ่าเดย์นะครับผมแต่ผลงานทีมจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมก็ทำได้อย่างโดดเด่นนะครับ7นัดชนะ6แพ้1ยิง17เสีย7แล้วก็เก็บไป18แต้มนั่นคือปืนใหญ่อาร์เซนอลนั่นเองครับทิ้งห่างที่2อย่างแมนซิตี้แล้วก็สเปอร์อยู่ที่1คะแนนเท่านั้นนะครับผมผ่านไป7นัดอาร์เซนอลอยู่เกินไปหนาวๆกันไปนะครับแฟนอาร์เซนอลน่าจะหนาวกันนะครับในช่วงนี้แล้วก็เกมพรีเมียร์ลีกครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโอ้โหผลงานของอาร์เซนอลบอกว่าแจ่มแมวสุดๆมากๆครับเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับอาร์เซนอลเนี่ยบุกถล่มเบรนท์ฟอร์ดได้ครับ3-0เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับทำให้เหล่าสาวกเดอะกันเนอร์นั้นโอ้โหเฮกันแบบสุดๆเลยครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับที่ทำให้แฟนอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าเอาเว้ยสร้างสถิติมาอีกแล้วดาวรุ่งคนนี้น่าจับตามองครับอายุเพียงแค่15 ปีเท่านั้นลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมพร้อมจารึกสถิติเป็นแข้งที่อายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกด้วยนะครับเขานั้นคือเจ้าหนูอีธาน เอ็นวาเนรีครับวัย15 ปีสร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นที่อายุน้อยที่สุดในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเมื่อถูกมิเกลอาร์เตต้านายใหญ่ของอาร์เซนอลครับส่งลงสนามในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแทนที่ของฟาบิโอ วิเอร่าด้วยสถิติ15 ปี 181 วันเท่านั้นนะครับผมและก็เป็นสถิติเดิมนะครับผมของฮาวิเอเลียตครับที่16 ปีกับอีก30 วันที่เคยทำเอาไว้นะครับตอนนั้นเนี่ยเอเลียตทำไว้ตอนอยู่กับฟูแล่มครับในปี 2019 นะครับในด้านของเอ็นวาเนรี่ครับกลายเป็นนักเตะคนแรกที่อายุต่ำกว่า16 ปีที่เล่นในพรีเมียร์ลีกไปในทันทีนะครับทีนี้ครับมารู้จักกับอีธาน ชีดีเอเบเร่ เอ็นวาเนรีคนนี้กันหน่อยนะครับผมเกิดเมื่อ 21 มีนาคมในปี 2007 ตอนนี้อายุ 15 ปีเท่านั้นนะครับผมเขาคนนี้เป็นลูกครึ่งอังกฤษไนจีเรียครับแล้วก็ถ้าเราดูง่ายๆนะครับเปรียบเทียบให้เห็นครับปีที่เขาเกิดในปี 2007 เนี่ยเป็นปีเดียวกับที่เปิดใช้สนามเอมิเรตสเตเดียมของอาร์เซนอลครับโดยเจ้าหนูคนนี้ครับเข้าสู่อะคาเดมี่ของอาร์เซนอลด้วยเพียงแค่ 9 ขวบเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ฝึกปรือฝีเท้าไปเรื่อยๆแล้วก็มีความฝันว่าอยากได้ชุดใหญ่ของอาร์เซนอลนั่นเองครับเอ็นวาเนรี่นะครับผมก็เดบิวต์กับชุดใหญ่ครับในรุ่น U18 ปีแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่เพียงแค่ 14 ปีเท่านั้นครับแต่ว่าทำผลงานได้อย่างโดดเด่นอายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดนะครับผมผลงานดีมากๆครับถูกดันไปขึ้นไปเล่นชุด U21 แล้วก็ในช่วงของเปิดซีซั่น 2022-2023 นี้ครับก็ไปถูกที่อังกฤษชุด U16 แล้วก็ U17 นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะในปี 2022 นี้แหละแล้วก็เอ็นวาเนรี่ครับได้ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกครับแล้วก็ยิงไป4ลูกอีก4แอสซิสต์ตลอดการลงสนาม4เกมในลีกครับในรุ่น U18 และก็ U21 ของฤดูกาลนี้ครับแล้วก็เพิ่งจะได้รับโอกาสจากมิเกลอาร์เตต้าที่มาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลครับในช่วงของกันยายนนี้ก่อนที่จะรับโอกาสลงสนามในเกมล่าสุดครับที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้3-0อย่างชื่นมื่นสุดๆนะครับสำหรับแข้งพรีเมียร์ลีกครับที่อายุน้อยที่สุดนะครับไล่มาจากคนนี้ครับอารอนเลนนอนจากลีดส์ในตอนนั้นนะครับ16 ปี 129 วันครับต่อมาคือไอซายาบราวน์ครับนักเตะของเวสต์บรอมวิชอัลเบียน16 ปี 117 วัน แล้วก็เป็นแมทธิวบริกนะครับผมจากฟูลแลม16 ปี 68 วัน แล้วก็เป็นเจ้าหนูฮาวิเอเลียตครับจากฟูลแลมในตอนนั้นนะครับ16 ปีกับอีก 30 วัน และก็รายล่าสุดครับเป็นอีธานเอ็นวาเนรีของอาร์เซนอล15 ปีกับอีก 181 วันนะครับจากนี้มารอดูครับว่าเจ้าหนูเอ็นวาเนรีคนนี้จะได้ลงเกมไหนอีกหรือเปล่านะครับเพราะอย่างคาราบาวคัพครับในรอบที่3เนี่ยเจอกับไบรตันที่เอ็มเนสเตเดียมที่บ้านของอาร์เซนอลนะครับผมหรือว่าจะเป็นเกมยูโรปาลีกครับผมอาร์เซนอลเนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกับซูริชจากสวิตเซอร์แลนด์อยู่กับโบโดกริมจากนอร์เวย์และก็อยู่กับพีเอสวีไอนด์โฮเฟนทีมดังจากฮอลแลนด์นั่นเองนะครับผมจากนี้มารอดูนะครับว่าผลงานของเจ้าหนูอีธานคนนี้จะเป็นอย่างไรรวมไปถึงเกมในลีกนะครับผมก็กลับมาครับจากเบรกทีมชาติในอาร์เซนอลเกมหนักครับเล่นในบ้านเจอกับสเปอร์เป็นนอร์ลอนดอนดาร์บี้เล่นในบ้านเจอกับลิเวอร์พูลแล้วก็ไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดนะครับผมเรียกว่าเดือนตุลาคมนั้นสรรหากับอาร์เซนอลแล้วก็หรรษาสุดๆเลยทีเดียวครับคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของ Big6 พรีเมียร์ลีกกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เว็บเดียวที่เรามั่นใจ @UFAWisdom สมัครฟรี 100% ฝาก100รับ200คืนค่าคอม 0.7 ทุกยอดเล่น ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ คืน 5% ยอดเสียทุกเดือนไม่มีเพดาน